ครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยน คันเร่ง เครื่องฉีดยาครับ อันนี้จะเป็นคันเร่งเก่า เสียบ่อยมาก แตกส่วนมากจะแตกครับ นี่ก็ ซื้อมาใหม่ นี่จะเป็นของใหม่ ว่าจะแปลง นี่จะเป็น แบบนี้ครับ ก็เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าแปลงง่าย แปะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า ครับเดี๋ยวมาชมคลิปต่อไปครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ครับงั้นฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ